สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนห้องป หนึ่ง ป สอง ของคุณผู้ชมนะคะเด็กๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเตรียมอะไรบ้างในการวาดภาพ
สอง
ดินสอ สี กระดาษ โอเค ยางลบด้วยนะคะ ทีนี้นะคะ ของคุณครูก็มีกระดานเป็นเหมือนกระดาษของเด็กๆนะคะ เราจะวาดภาพตัวการ์ตูนตัวนี้ อ่า ชิสุกะนะคะ โอเค เราก็จะติดเคาน์เตอร์ไม้ไผ่เหมือนเดิม แล้วเราก็จะบินเหมือนเดิมเหมือนโนบิตะเมื่อวานเนาะ อ่า เหมือนเดิมเวลาเราวาดภาพคน เราต้องเริ่มที่
หัว
หัว บริเวณส่วนหัวส่วนใบหน้าของเขาเป็นหลักก่อน แล้วเราก็ค่อยเติมแขนเติมขาให้เขานะคะ มาเลย วันนี้เป็นตัวผู้หญิงต้องน่ารักแน่เลย เออ เริ่มที่หน้าของเขานะคะ หน้าผู้หญิงเหมือนเดิมเลย ในนี้มองเห็นใช่ไหมอ่า
มองเห็นค่ะ นี่
มีคางด้วยนะ อ่า หน้าของผู้หญิงนะคะ แล้วก็โค้งมาเหมือนเมื่อวานเลยนะคะ เป็นเหมือนหัวเลยเหมือนเดิมโอเค
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
จากนั้นใส่ผมให้เขานะคะ มีหน้าม้าสามส่วน ตรงนี้ก็จะเป็นใส่หูให้เขา หูสองข้างนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนเป็นผู้ชาย แต่ว่าเมื่อเราเติมผมด้านข้างเขาเข้าไป เขาก็จะกลายเป็นผู้หญ
ผู้หญิ
ิ
ง
ง นี่ ได้ส่วนหัวแล้วนะคะ ก็ใส่ดวงตา อ่า ใส่ดวงตาโตๆให้เขาเลย
เสร็จแล้ว
สอนวาดแบบง่ายๆเลยนะคะ จมูกใส่เข้าไป ใส่ขนตาได้เลยนะลูกนะ
ต้องเป็นนะ ขอว่าแบบที่หนูทำเป็นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ใส่ดวงตาใส่ผมเหมือนที่หนูทำเป็นได้เลยค่ะลูก นี่คุณครูก็ทำแบบนี้
น่ารักอ่ะ
เห็นไหม อันนี้คือแบบที่คุณครูทำนะคะ ใส่คิ้วให้เขาด้วย อืม ใส่จมูก แล้วก็ใส่ปากให้เขายิ้ม อ่า ได้แล้วนะคะ น่ารักไหมคะ
น่ารัก
น่ารักนะคะ ใส่เคาน์เตอร์ไม้ไผ่ด้านบนหัวเลยนะคะ
เจอไหม
ใช่ ใส่เคาน์เตอร์ไม้ไผ่กำลังหมุนหมุนหมุนอยู่เลยนะ อ่า ได้แล้ว ได้หน้าของเขาแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่คอ
โอ้
ใส่คอ ใส่ตัวนะคะ ค่ะ ใส่แขนออกมา เสร็จแล้วแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ก้อนเมฆเลยเขาบินอยู่บนท้องฟ้า มีตัวอะไรบินมาด้วยมีนกมีอะไรหนูก็เติมได้เลยนะลูกนะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะง่ายไหมคะ ทำได้หรือยังคะดูคุณครูชมวาดแล้วเดี๋ยวเราไปดูเด็กๆวาดกันดีกว่านะคะ ไปดูฝีมือเด็กๆกันเลย ไหนดูซิ ไหนดูอีกน่ารักจังเลย เดี๋ยวให้เด็กๆระบายสีก่อนนะคะ แล้วเราก็มาดูผลงานตอนเสร็จสิ้นอีกทีหนึ่ง
โบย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 
เสร็จแล้วค่ะ ผลงานของเด็กๆนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลย คนแรก
ค่ะ
ค่ะคนต่อไป
นี่คือ
เอายังไม่ทันเลย ไปเลย เอาคนต่อไป น้องมะนาว
นี่ค่ะ
น้องอีฟค่ะ โชว์สูงๆเลย ว้าว แล้วก็คน อ่า น้องวุ้นเส้นมองไม่เห็นเลยค่ะอ้าวต่อไปน้องน้ำอิงสุดท้าย เริ่มโอเคค่ะ bye bye นะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายนะคะ บาย